แวะมากินข้าวก่อนจ้า ถึงแล้วอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย
พานอ พานอน
ปะอย่าเพิ่งนอนหิว พานอ Coffee House จ้า
พานอนจ้าง่วงจ้า
บรรยากาศดีมากหุยรถเยอะ
อ่า
ดูดิ
แสดงว่าอร่อย
พนอ Coffee House อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับที่นี่เนี่ยขายอาหารเยอะมากนะครับหลายชนิดหลายประเภทครับไทยยุโรปอีสานมีหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับที่นี่ไม่ใช่แค่เป็นร้านอาหารเท่านั้น แต่ว่ายังมีที่พักมีที่นวดอีกต่างหากครับและยังมีขายของที่ระลึกให้เราสามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับไปบ้านได้ด้วยครับ สวัสดีครับ ส่วนเมนูที่ที่บ้านผมชอบมากินชอบมาสั่งมากก็คือผัดไทยกุ้งตัวเบ้อเริ่มแบบนี้ครับ ขาหมูเยอรมันครับ
โอ้ย มันแบบ มันลุ่ยอ่ะ เนื้อมันแบบ เนื้อมันยุ่ย เออ เนื้อมันยุ่ยอ่ะ มันนิ่มมากอ่ะ มันละลายอ่ะแบบ
เอาเลย
จะต้องหั่นแบบนี้ไง ฉันแน่แล้วว่าชิ้นนี้มันต้องอร่อย อุ้ย ไม่มีใครกินแล้ว
ข้างในยังกินได้อยู่หยิบขึ้นมาเร็ว
ออน
หยิบขึ้นมาเอามาใส่นี่ เออ ในฐานะที่เอาหัวกุ้งที่หล่นแล้วมากิน
ไม่
ของ ขอบคุณค่ะ
น้ำแข็งน้อยจ้ะ
เออน้ำแข็งน้อย
มันจะแย่งของน้อง
ชิ้นนี้ดูเป็นชิ้นที่อร่อย แต่ว่าเบนกินไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคอลลาเจนออนจะกินให้เอง
มาบ้านเราอ้วนแน่
แล้วดูเบนได้กินอะไรก็ไม่รู้แห้งๆเนี่ย
และยังมีชาไทยที่ใส่มะพร้าว จริงๆ มันเป็นกาแฟใส่มะพร้าวนะครับ แต่ว่าใส่มะพร้าวกับชาไทยก็ได้ อร่อยลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อครับ
ใช่มันอยู่ข้างใน
เห็นแล้วก็ในตัวมันเต้น
แต่ว่าถ้ากินเข้าไปมันจะยอมให้ก้อนในตัวเต้นเลยนะ
เอาเลยยกไปเลยยกยกเออ
ขอหน้าแบบอร่อยที่สุดในโลก มาก
อร่อยเหมือนเดิมเลย
คือสวรรค์ มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอะคะ
ที่เช็คเค้กนี่เหรอ
ใช่เพราะฉันเชียร์อยู่
อ๋อเนี่ยเธอเอาไปเชียร์เวลาอ่านข่าว
แปลงร่างดิ
แปลงร่างเป็นเซเลอร์มูน
มา Let it go เอลซ่าเถอะ ดูบรรยากาศโดยรอบสิครับ ไปให้อาหารปลากันดีกว่า
โอ้ โห
เฮ้ย เรียกปลาด้วยเด้อ
เธอ อุ้ยเธอมันเป็นปลาทับทิม ใช่ปะเนี่ย เหมือนมันเป็นปลาแบบที่เขากินกันอะ
ปลาครับเรียกมันได้มันเข้าใจเนี่ยปลามันเรียกได้
ปลาค่ะ
แล้วน้องปลาที่นี่ฉลาดรู้งานมากๆ ถ้าเกิดว่าคนให้อาหารปลาอยู่ที่ไหนมันก็จะว่ายไปตรงนั้นครับ รับประทานอาหารอิ่มแล้วครับ พาไปซื้อต้นไม้กันต่อดีกว่า ช่วงนี้ที่บ้านกำลังตกแต่งบ้านนะครับ คุณแม่ก็เลยชอบมาเดินเลือกซื้อ
ไหนนอนเนี่ย
ไม่ใช่นอน มันคือบุ้งเปล่า
นอน
ไหนเอานิ้วก้อยเธอขึ้นมาดิ มื้อเย็นครับ พาไปรับประทานอาหารเหนือแต๊ๆกันดีกว่าครับ ที่ร้านนั่งม่วนกินลำ <laughs> ไม่รู้สำเนียงได้หรือเปล่านะครับ ที่นี่อาหารเหนือดีมากเด็ดมากนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันหน่อยฮะ แต่ว่าเราสั่งหลากหลายมากนะครับ มีทั้งแกงแคนะครับ มีทั้งหมูทอด มีทั้งอาหารกลางอาหารเหนือปนกันไปหมดเลยครับ แม้กระทั่งไข่เจียวยังสั่งเลยครับ แต่อร่อยทุกเมนูอร่อยทุกอย่างจริง ๆ ไม่เชื่อดู
หนาฟูนิ่ม หนาฟูนิ่ม
พรุ่งนี้ก็มาอีกไม่ใช่เหรอตอนเย็น พรุ่งนี้เขาไม่อยู่กันเขาจะไปเที่ยวในเมืองกันกลับเราไง ร้อน เรา กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน
เขาบอกว่าร้านเต้าหู้
ร้านน้ำเต้าหู้
ร้านน้ำเต้าหู้นี้มันเด็ดเราก็เลยขับรถวนมา
จริงๆแล้วเราอิ่มแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรท้องของหวานเรายังเหลืออยู่
โอเค
แถม
ป้าแถมให้ด้วย
ป้าแถมให้หนึ่งตัวไหนดูสิอุ้ยมันไม่ร้อนแล้ว
มันเหี่ยวเลยไม่เห็นเหรอเขาหยิบออกมาจากไม่ได้ทอด คนแถมให้ไง เป็นไง
มันไม่ร้อนปลาท่องโกมันต้องมีร้อน
เฟล
แม่หรือเสื้อฝาก
คำสอนคอฟฟี่ครับ นี่คือร้านกาแฟที่อำเภอแม่จันที่มีนม oat milk ด้วยนะครับ อย่างคุณเบนเนี่ยคุณเบนต้องเปลี่ยนเป็นนม oat milk นะครับถึงจะกินกาแฟได้ ก็ตรงใจถูกใจเธอเลยครับ ส่วนเราก็ขอชาเย็นก็พอครับ อันนี้อะไรอ่ะ
Refresh
มันคืออะไรผสมอะไรบ้าง
ไม่รู้
เฮ้ยอันนี้อะไรอะ
กาแฟ
ใส่อะไรบ้าง
กาแฟใส่โอวัลตินมั้งเธอ
กาแฟอะไร
ลาเต้ค่ะ
มาสิงห์ปาร์คครับวันนี้ มาตอนแดดแรงมาก3 โมงกว่า แต่ไม่มีคนเลย เพราะว่ามาหลังปีใหม่ที่เขามากันไปหมดแล้วครับ มาเที่ยวสิงห์ปาร์คต่อครับ ด้วยความที่เรามาหลังปีใหม่ก็เลยทำให้คนไม่เยอะเท่าที่คิดนะครับ ต่อแถว
แอบแชร์ trick ที่วันนั้นมา คือถ้ากางแขนอะ
อืม
แล้วไม่แกว่งไม่ทำอะไรเลยอะ
อืม
มันจะหมุนติ้วไปตามลม แล้วมันจะทำให้ถ่ายมันไม่ได้ มันเหมือนเราเรียนทรงตัว
แล้วมันต้องทำยังไง
แล้วต้องทำไงเออ
ก็คือสมมติอย่างเงี้ยแล้วแรงลมมันนี่มาฮะมึงเหมือนว่ายน้ำอะ มึงเหมือนว่ายน้ำอะมึงกระพือเดี๋ยวมันก็มาอีกด้านหนึ่ง
เอาแล้วมันไม่ได้ตรงไปอย่างนี้หรอ
ใช่เหรอวะ
แล้วทำไมมันต้องหมุนหมุนน่ะ
เดี๋ยวลองดิ ก็เพราะว่ามันไปตามลมไง
ตอนนี้เราไม่ได้จะมาเข้าโรงงานเลยนะ แต่งตัวเหมือนจะเข้าโรงงาน เรากำลังมาเล่น zipline ที่สิงห์ปาร์ค
เฮ้ยสูงอยู่นะ
โดยมี
เฮ้ยเดี๋ยว
ออนกับน้องเคยมาเล่นแล้ว ส่วนฉันกับเบนครั้งแรกจ้า สู้เขา แล้วก็ปล่อยตัวเหรอ
เฮ้ยดูดี เฮ้ยดูดี
ทางลงให้รถกอล์ฟผ่านก่อนเลยครับ ไปเลยนะ ไปยัง หนึ่ง สอง
เดี๋ยว หนึ่ง สองสาม
จังหวะลงมาที่เห็นกรี๊ดกรี๊ดแล้วเหลือบไปมองคุณเบนนั่นไม่ใช่อะไรนะครับ คือผมเนี่ยพยายามจะหันกล้องไปแต่ว่าตั้งค่ากล้องไว้เป็นโหมดเซลฟี่ มันก็เลยอยู่ที่หน้าผมคนเดียวครับ มันไม่หันไปสักที เอาสุดท้าย โอ้ยหันไปเจอคุณเบนก็เกือบจะสุดทางแล้วครับ แล้วลงไงอ่ะ
โอ้ทำไมอ่ะ
ไปยืนก่อน ยืนขึ้นมา
ชีวิตในชีวิต ชีวิต
มีคนตื่นเต้นอุทานไม่เลิกครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวไปฟังเธอหน่อยว่าเป็นยังไงนะ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้าง
เสียดี
เสียที aftershock
แต่หน้าเขาซีดนิดหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวมันสนุกดีนะ มันแบบมันเบี้ยวอย่างเงี้ย แต่หลับตาไปช่วงหนึ่ง
เห็นอะไรบ้าง
มันหลับตาไปช่วงหนึ่ง
แต่มันหันหลังตลอดเลย
เออ มันไม่หันหน้า แต่ฉันพยายามไหว้เหมือนเธอบอกแล้วอะเธอบอกให้ฉันไหว้ไหว้มันไม่ไหว้อะ มันไม่ขยับอะ ควรค่าแก่การมาลอง ถ้าเบนเล่นได้ทุกคนก็ต้องเล่นได้
แต่เบนหน้าซีด
เพราะว่าฉันเป็นคนที่กลัวความสูงที่สุดแล้ว
ทีนี้พอเราเล่น zipline เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เขาก็จะมีรถกระบะพาเรากลับไปแบบนี้ครับ ก็ได้ดูชมวิวที่สิงห์ปาร์คระหว่างเดินทางกลับไปที่จุดเริ่มต้น เพื่อไปคืนอุปกรณ์เครื่องแต่งกายต่างๆครับ จากนั้นเราก็ไปเดินเล่นชมวิว ซึ่งบรรยากาศที่สิงห์ปาร์คดีมากๆครับ บรรยากาศยอดเยี่ยมมาก ใครมีโอกาสขอให้มาครับที่นี่ครับ 5 โมงได้เวลา เติมอาหารเข้าไปในท้อง
ได้เวลากินแล้วค่ะ
กินอะไรครับวันนี้
จะไปกินพิซซ่า เขาบอกว่าพิซซ่าที่นี่อร่อย
Let's go. เย่ อันนี้คือหน้า ไส้กรอกเห็ด ใช่ป่ะ
เห็ดรวม
ไส้กรอกเห็ดรวม
ต้องใช้มือนะ มันถึงจะฟิน <laughs> ร้อนเหรอ <laughs> อร่อยไหมคะ มันรสชาติยังไง
คือไส้กรอกกับเห็ด มันผสมกันกำลังลงตัว
อันนี้หน้าคาโบนาร่า
เหมือนกินสปาเกตตี้คาโบนาร่าไหม
หมดเลยแต่แค่เปลี่ยน เส้นให้เป็นแป้ง ก็อร่อย
คาโบนาร่า
อันนี้คือเมนูรีซอตโต้แซลมอนนะคะ แต่เดี๋ยวขอบีบมะนาวก่อน โอเค มันไม่หนักชีสเกินไป เบนเชื่อว่าพี่ออฟกินได้ มันไม่เลี่ยน อร่อยนะ ดีเลย
อิ่มอร่อยมากๆครับพิซซ่าที่นี่ดีมาก ถ้ามีโอกาสอยากให้มาลองกัน และดูบรรยากาศที่สิงห์ปาร์คยามเย็นครับพระอาทิตย์ตกสวยงามมากจริง ๆ ครับ ยังไม่หนำครับ เราไปกันต่อที่พอดีมีสุขครับ ที่นี่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาดังเรื่องหมูกระทะนะครับ แต่ด้วยความที่เรากินพิซซ่ากันมาแบบเต็มอิ่มแล้วครับ เราก็เลยมากินเล็ก ๆ น้อยๆที่นี่นั่งชิลๆตอนกลางคืนอากาศหนาวๆครับ
สั่งส้มตำปูปลาร้าไปกุ้งแช่น้ำปลาหนึ่งแหนมทรงเครื่องหนึ่งสามอย่าง
เมื่อกี้เพิ่งกินพิซซ่ามานะ
ทำตัวเหมือน ไม่ได้กินอะไรมาเลย
จบแล้วครับ อิ่มแปร่สามารถมาตามรอยกันได้นะครับ ทุกที่ที่เราไปรับรองว่าอร่อยคุ้มค่าและบรรยากาศดีมากครับ